เร็วมาจับให้พ่อหน่อยเร็วๆนี่ เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จักรจันทร์ด้วยนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้สองโตครับ มาเร็วๆมาเร็ว ไหนไหนอยู่ไหน อู้ ต้นนี้สามโตเนาะ พี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งสูงเห็นไหมครับ
ได้แล้ว แล้วเหรอ
เอาจับให้หน่อยนี่
ฮะ
นี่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  จับเร็วๆจับให้หน่อยเร็วๆนี่
อืม
นี่นี่เร็วไม่กัดเร็ว เร็วจับเร็วจับเลยจับเลยหนึ่งสองเออ จับจับมา ใส่มาใส่เออใส่ย้อนสลอนลงลงย้อนลงนี่ จับลงนี่ย้อนลง ย้อนลงของพ่อ มามามา
เร็ว
เออเอาจับลงเร็ว จับไว้จับไว้ จับดีๆเออ เอามือเอาเจ้า ลง เอ้ยเอ้ยโอเค อีกตัวนึงอีกตัวนึง
น้องของเต้น
นี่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 ตัวนึงอยู่นี่
มีกี่ตัว
นี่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 
อ๋อ
นี่นี่จับเอาเร็วๆนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ จับหนึ่งสองสามเออ จับมา มาใส่พ่ออย่ามานี่เอาอย่ามานี่
มันบีบ
นี่ไม่มีดีดอก ฮะ เฮ้ยเอาตกแล้วเอามา เอามันไม่กินมันไม่กัดมันไม่กัด โอเคเอาเอาของตั้นอยู่นี่ นี่ ของตั้นเอาไป
ว่าได้กี่ตัว
ในสามตัวเนาะต้นนี้เนาะ
เพราะว่าน้ำให้ตั้นหน่อย
ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
น้ำให้ตั้นหน่อยดิ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหนี่ตัวหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้ว อยู่สูงเลย
ความเปิดให้ตั้นหน่อย
นี่ ฮะ
เปิดให้ตั้นหน่อย ว่ายังไม่ได้สักตัวเลย
แล้วหนูไม่จับเอาว่ะ
เอาว่าตัวเตี้ยอยู่ อีกตัวหนึ่ง แม่ส่งไฟให้ตั้นหน่อย
ไป พี่ครับพี่น้อง ว่า เห็นปะ เดี๋ยวกระโดดเอาเนาะ นี่ครับพี่น้อง เมื่อวานเจอสามโตอยู่ต้นเดียวเนาะ ต้นเดียวตั้งสามโตเหมือนว่า อืม อืมเจออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับไต่ขึ้นไปแล้ว ไต่ไปแล้ว อาหารหากินยากเนาะ ซื้อเขากับแพงครับโตละบาทสองบาทอู้เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว นี่ จักรจันทร์ครับพี่น้องไต่ขึ้นไปแล้ว อึ๊บ บอตันได้กี่ตัวแล้วครับ น้องบอตันได้กี่ตัวแล้ว
มันได้สองตัว มันได้สองตัวอีกตัวหนึ่งตาย
จริงเปล่า
จริง
ไหน
ไหน
นับให้ตั้นหน่อยดิ
เนี่ย ไม่สิบกว่าตัวหรือยี่สิบตัว
ประมาณยี่สิบตัวนี่แหละนี่
จับให้หน่อย
ป้าป้าป้าเดินไปหาน้องยุ
เออ เราพวกเราสาม
ไปเดินไปเดินไป
พวกเราสามคนจะมาทำอะไร
อันนี้มันลอกอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมนะ
นี่ไงใช่ไหมมันลอก
ตามนี่ไงตามนี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อนี่ไงเต็มเลย
เจอแล้วเจอแล้วมามามา
เดี๋ยวเอาแม่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อู้สองตัวเลย
มันตายหมดแล้วอันนี้
สองตัวเลยสองตัวเลยนี่ นี่ตัวนึงนี่นี่นี่เห็นไหม
แม่ยิ้ม
นี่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 มาเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
นะ
มาจับมาจับแน่แน่นี่
ให้ตั้งจับ
นี่นี่ตั้นจับตัวนี้นี่ นี่นี่เห็นไหมนี่
ตั้งจับได้ไหม
เร็วเร็ว
แม่จับให้หน่อย
เร็วเร็วนี่นี่ไงนี่ไง
ไหนอะ
จับดิ
นี่เออ
แม่
เอาใส่ นี่ตัวนึง อืมหมานครับพี่น้องไป
ไปต่อ
ขึ้นไปนู่นขึ้นไปคนหลบไปขึ้นไปหาน้องยุทธนี่
ใช่ไหม ยังไม่ตาย
มันตัวสูงๆนะมันตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ตายเลยเจอแล้วเจอแล้ว
จับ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 
มาโอ้
จับมันตั้นนะ
นี่ไงสองตัว
โอ้โอ้สองตัวเลย โอ้หมานหมานหมานพี่น้อง โอ้มันหลอกขาบหลายตัวแล้ว
ไหน
มันแก่
สองตัว โอ้ เยอะแม่ขอดูของเขาบอมหน่อย
โอ้ยสูงสูงสูง
แม่สูง มันสูงมาก
มันสูงต้องพ่อ
ถ้ามันสูงกว่า
โซนนี้ จับต้นละสองสามโตเนาะ อู้ตาท่านมาดูมันออกปีกแล้วตัวนี้นะ
ฮะ
ตัวนี้มันออกปีกแล้ว
ออกตีเหรอ
เฮ้ยบอกแม่มาจับดิ
ฮะ
นี่นี่มันออกปีกแล้วนี่อู้
แม่มันออกปีกกี่ตัว
นี่นี่นี่เฮ้ยมาจับเลยเฮ้ย
แม่ มาเอาตรงนี้มัน
นี่นี่มันจะบินแล้วนี่ มันพร้อมจะบินแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหมเออจับเลย
มันยังอ่อนอยู่เลย
อ่อนอยู่แต่มันออกปีกแล้วดิ ข้างล่างนี่ว่าเมนบ่
มันตาย
มันจะออกกระบินแล้ว
นี่ไงนี่ไง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กับแม่เลย เจออีกแล้วพอเจอแล้วนี่ นี่มันจับอยู่ลวด